พี่ลุยพี่ลุยปวดประจำเดือนมากผิดปกติเนี่ยเสี่ยงเป็นโรคร้ายแรงจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะน้องไม้อาการปวดประจำเดือนนะสำหรับผู้หญิงอาจมองว่าเป็นเรื่องปกติใช่ไหมแต่บางครั้งนะคะการปวดประจำเดือนอาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายได้เช่นกัน
แล้วอาการปวดประจำเดือนที่ผิดปกติอะพี่ลุยต้องระวังอะไรบ้างเหรอครับ
โอเคเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเนาะอย่างแรกเลยมีอาการปวดประจำเดือนมากโดยช่วงที่ปวดประจำเดือนแรกๆอาจจะพอทนไหวใช่ไหมแต่ต่อมาอาจจะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นทุกๆเดือนเลยและมักจะรู้สึกปวดรุนแรงในช่วงที่ 1-2 วันแรกของการมีประจำเดือนค่ะอย่างที่2นะน้องไม้ปวดท้องประจำเดือนอย่างรุนแรงเลยจนต้องทานยาแก้ปวดมากกว่าวันละ1ครั้งหรือต้องคอยฉีดยาแก้ปวดมากกว่า1ครั้งต่อวันแบบนี้อย่างที่3นะคะน้องไม้ขณะมีประจำเดือนอาจมีอาการปวดท้องอยากถ่ายอุจจาระหรือไปถ่ายอุจจาระแล้วแต่ไม่มีอุจจาระออกมานั่นเองค่ะอย่างที่4เลยนะปวดและกดเจ็บบริเวณช่องท้องน้อยข้างใดข้างหนึ่งและมักมีอาการปวดร้าวลงมาที่ช่องท้องข้างเดียวกันหรือปวดร้าวลงไปที่ขานั่นเองค่ะอย่างที่5ปวดประจำเดือนมากร่วมกับการมีเลือดออกกระปิดกระปอยด้วยหรือประจำเดือนเนี่ยมันมามากกว่าปกติในบางรายนะคะน้องไม้อาจมามากกว่า1ครั้งใน1เดือนเลยและอย่างสุดท้ายเลยค่ะมีอาการปวดท้องขณะมีเพศสัมพันธ์นั่นเอง
Wow.
แล้วถ้าหากปวดประจำเดือนมากผิดปกติแบบนี้พี่ลุยมันจะเสี่ยงเป็นโรคอะไรได้บ้างเหรอครับ
ถ้าการปวดประจำเดือนที่ผิดปกติเหล่านี้นะมันสามารถเป็นสัญญาณเตือนของโรคร้ายได้หลายอย่างเลยนะเช่นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนื้องอกมดลูกช็อกโกแลตซีสต์เลือดออกในอุ้งเชิงกรานพังผืดในอุ้งเชิงกรานดังนั้นนะน้องไม้หากคุณผู้หญิงคนไหนมีอาการปวดท้องประจำเดือนที่มันผิดปกติไปจากเดิมไม่ควรนิ่งนอนใจเลยค่ะควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาความผิดปกติก่อนเลยจะได้ดูแลสุขภาพได้อย่างตรงจุดและมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นหากใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามลุยมานะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ